อ้ยนี่ map อะไรเนี่ย Dandy's World Alpha อืม map แนวอะไรกันนะเห็นคุณผู้ชมทางบ้านหลายคนขอกันมาค่อนข้างที่จะเยอะใช้ได้เลยว่าแบบนี้สนุกนะพี่แบบนี้มันดังมากเลยนะพี่ ผมเชื่อแล้วครับว่ามันดังจริงคนเล่นเป็นแสนเลยอะคนดู เล่นเป็นแสนกว่าๆต่อวันเลยนี่แสนสามหมื่นคนเล่นอย่างเยอะอะ map มันดีขนาดนั้นเลยเหรอพูดแล้วก็ลองเล่นเลยละกัน ไหนดูซิใน map มันเป็นไงอ่ะอา loading เข้ามาในเกมแล้ว อุ้ย เข้ามาปุ๊บได้ achievement เลย Welcome to Dandy's World โอ้โห เกมแนวอะไรกันครับเนี่ย อุ้ย ได้ achievement คู่เลย Alpha Player ด้วย อะไรอ่ะ ฮะ เลือกมาสักตัว เอาตัวอะไรดีอะ Poppy หรือบล็อกดีอะเอ้ย ผมเป็นบล็อกละกันอามา confirm มา ไหนดูซิ อุ้ย เรากลายเป็นมนุษย์กล่องเหรอโคตรเท่ กล่องดนตรีอะแล้ว นี่มันแบบอะไรกันเนี่ย วู้ อุ้ย มันกว้างมากเลยนะเนี่ยโอ้แต่ละคนกลายเป็นตัวอะไรกันอะมันคืออะไรกันอะคนดูผมไม่เข้าใจอะพวกเขาเป็นตัวอะไรอะตัวการ์ตูนเหรอหรือว่าตัวอะไรอะไม่รู้อะเราเดินไปต่อก่อนละกันไหนดูซิมีร้านค้ามีอะไรต่างๆ นานาเต็มไปหมดเลย แล้วตอนเริ่มเล่นมันเริ่มตรงไหนวะเนี่ย เริ่มตรงไหนวะตรงนั้นเหรอ นี่เหรอ เล่นแปดคนเหรอหรือว่าอะไรอะอ้าว เล่นแปดคนแต่ผมมาคนเดียวแล้วเล่นไงวะเนี่ย อ้าวโดนทิ้ง แล้วแล้วแล้วผมก็ต้องเข้าไปเงี้ยเหรออะเล่นคนเดียวได้ด้วยเหรอ ฮะ มันเล่นคนเดียวได้เหรอคนดู อ้าว solo player mode โอเค งั้นลุยเดี่ยวก็ได้ เอ้ามันไม่ใช่เกมแนวนี้เหรอ มันมันมันเล่นคนเดียวได้ด้วยเหรอเกมนี้ เพิ่งรู้เลยเนี่ยโอเค ไม่สงสัยเยอะ ลุยเลยละกันไป going down ลงไปข้างล่างเลยว่ะโปรดรอโหลดสักครู่หนึ่ง โอ้ย โหลดเข้ามาในเกมเลยว่ะ Dandy's World ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dandy's World โอ้โห ชื่อนี้ได้ยินจนหลอนหูแล้วว่ะไหนดูหน่อยสิ หน้าตาในเกมมันจะเป็นยังไงนะ แนวคล้ายๆ Dead by เหรอ เหมือน Forsaken หรือเปล่าหรือว่ายังไง อยู่ชั้นที่ศูนย์ด้วย อ้าว มันเป็นเกมแนวนี้เหรอ เกมแนว Piggy หรือว่าเกมแนว puzzle หรือเกมแนวอะไรครับเนี่ย มีแต่คำถามอะลาว begin เออ ใช่ผมมีแค่ตัวนี้ตัวเดียวก็ต้องเล่นตัวนี้แหละ มาบล็อกเทนอุ้ย เข้ามาในเกมแล้วอะโอ้เดียอยู่ ด่านที่ศูนย์อะไรอะชั้นหนึ่ง คืออะไรอะเล่นยังไงไม่เข้าใจอ๋อมี stamina ด้วย stamina เรามีตั้งร้อยห้าสิบเบอร์อุ้ยเยอะมาก มีสามชีวิตใช่ไหม กด T เพื่อดู status โอ้โห stat stat เรามีอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลย เอาไว้ว่าเหมือนเกมใกล้เริ่มแล้ว อ้าวเนี่ย ลิฟต์จะปิดภายในอีกหกวิเจ็ดวิโอเค รู้เรื่อง โอ้โห stamina รีช้ามาก แล้วมัน แล้วเราต้องทำอะไรอ่ะ เอ้า เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึง คือผมต้องทำอะไร เอ้า เกมเริ่มแล้วเหรอ เกมเริ่มแล้ว เฮ้ย ตัวอะไร ตัวอะไร ตัว what what is that what is that เฮ้ย ตัวอะไร เดี๋ยวขอโทษ ขอโทษครับพี่ พี่ผมผมผมก็แค่มาเดินเล่น ผมแค่มาเดินเล่น ผมไม่รู้ว่าต้องเล่นยังไงด้วยซ้ำอ่ะ อะไรอ่ะ เราต้องปั่นไฟเหรอ อะไรอ่ะ machine อู้โอ้มีผีมากกว่าหนึ่งตัวเหรอ มีคนไล่เรามากกว่าหนึ่งคนเหรอ อ่ะหนึ่ง สอง เออมีอยู่สองคนเล่นไงวะเนี่ยและนี่คืออะไรเก็บแล้วได้อะไรไม่รู้น้ำมันหรือเปล่าไม่แน่ใจอะไรก็ไม่รู้งงไปหมดแล้วอ่ะโอ้ยต้องหาวิธีแก้ก่อนอันนี้คืออะไรเอ่ยนางอ๋อต้องเติมน้ำมันเติมอย่างนี้ใช่หรือเปล่ากดอะไรกด spacebar เพื่อเป็นการกดยืนยันโอเคแล้วเราก็ต้องกดอย่างนี้เช็คไปเรื่อยๆใช่ปะอ่าถ้าโดนสีเหลืองน่าจะเร็วขึ้นหรือเปล่าไม่รู้อ่ะงั้นเราก็ค่อยๆหมุนต่อละกันคล้ายๆปั่นไฟแต่รอบนี้เราปั่นเครื่องปั่นเครื่องเหมือนเป็นการเครื่องผลิตหมึกหรือเปล่าไม่หมึกก็น้ำมันอ่ะไม่รู้แต่ที่รู้ๆเราก็นั่งเคลียร์ไปก่อนละกันมันคล้ายๆแนว Dead by แต่ว่ามันเป็นเวอร์ชันเล่นคนเดียวเหรอเวอร์ชันเล่นคนเดียวไม่ก็เล่นกับเพื่อนก็ได้แล้วแต่คนแต่เรามีสามชีวิตเลยนะผมคงเปิดมาไม่ตายคนแรกมั่งไม่ดิตายคนแรกตายคนหลังไม่รู้ว่ายังไงเราก็ตายคนแรกอยู่แล้วเพราะเราเล่นคนเดียว <laughs> โอเคงั้นรอกดเช็คก่อนโอเคเรียบร้อยเสร็จแล้วหนึ่งเครื่องโอ้โหอันนี้เพิ่งเสร็จเครื่องหนึ่งโอเคได้งั้นก็นั่งปั่นต่อยาวๆเหมือนจะไม่มีฆาตกรผ่านมาแถวนี้ใช่ไหม ไม่มีนักล่ามาล่าผมผมไม่รู้ว่าจะเรียกฆาตกรในเกมนี้เรียกว่าอะไรดีอะเพื่อนเหรอเพื่อนก็ไม่น่าใช่เพื่อนบ้านไหนวิ่งไล่ฆ่าเรา <laughs> ก็ไม่รู้ว่าปั่นไฟไปก่อนละกันอ่ะปั่นอะไรอ่ะผลิตเครื่องหมึกก่อนหมุนไปหมุนหมุนวาวค่อยๆหมุนไปเรื่อยๆเนี่ยตัวกล่องเราก็หมุนเหมือนกันผัดกันหมุนอ่ะเอายอยอยอผิด <laughs> คนละเรื่องกันเลยเกี่ยวอะไรกันวะเนี่ยโอเคปั่นไฟอะไรให้เรียบร้อยก่อนละกันเนี่ยใกล้เสร็จแล้วมันแบ่งเป็นชั้นๆเหรอคนดูคือคือ map Dandy's World มันเล่นเป็นด่านเหรอหรือว่าอะไรอ่ะงงอ่ะ เนี่ยอันนี้ผมเพิ่งอยู่ด่านที่หนึ่งเองอ่ะชั้นหนึ่งโอเคปั่นมาได้ครึ่งทางแล้วเหลืออีกสองต้องไปไหนเอ่ยอันนี้คืออะไรอ่ะรูปภาพเหรอรูปภาพ fan art หรือว่าอะไรอุ้ยอุ้ยอุ้ยมาตอนไหนขอโทษครับขอโทษครับผมไปแล้วพี่ผมไปแล้วครับพี่อย่าทำร้ายผมเลยอย่าทำร้ายผมเลยโอ้ stamina ใกล้หมดแล้วอ่ะโอ้อันนี้คืออะไรไม่รู้อุ้ยอุ้ยอุ้ยเขาเดินเร็วเหมือนกันนะเนี่ยทำไปเล่นอุ้ยเขาเดินเร็วเหมือนกันนะเนี่ยจะถึงตัวผมแล้วโอ้วิ่งหนีก่อนอู้ด้านหน้าก็มีคนด้านหน้าก็มีฆาตกรฆาตกรเกมนี้มันเยอะจังเลยอ่ะนู่นก็มีนั่นก็มีเฮ้ยเฮ้ย stamina จะหมดแล้วโอ้เครื่องปั่นไฟอยู่นี่โอเคแล้วเราวิ่งไปไหนได้บ้างไม่มีที่จุกหรอเหมือนเกมนี้จะไม่มีที่จุกซวยแล้ว stamina ผมใกล้หมดแล้วด้วย stamina ผมใกล้หมดแล้วด้วยทำได้อย่างเดียวคือเอ้ยเมื่อกี้อีกคนไปไหนแล้วอีกคนไปไหนไม่รู้แต่ผมใกล้จะโดนจับแล้วช่วยด้วยช่วยด้วยหนีไงหนียังไงให้พ้นวะเนี่ยหนียังไงให้พ้นหนียังไงให้พ้น stamina เรามีแค่นี้วิ่งแบบวิ่งสุดชีวิตเลยใช่ไหมวิ่งอย่าให้เขาเห็นหรออ้าวซวยแล้ว stamina เราหมด stamina เราหมดเฮ้ยเฮ้ยทางตันทางตันอ่ะเฮ้อโดนตีไปแล้วรอบนึงโอ้ไม่เกิดใหม่ด้วยเอาแต่เขาสลบใช่ปะอู้อู้เจออีกแล้วอ่ะอายทำไงดีทำไงดีอ่ะอย่าทำร้ายผมเลยผมเพิ่งเล่นผมเพิ่งเล่นครั้งแรกผมเพิ่งเล่นครั้งแรกต้องอ๋อต้องอย่าให้อยู่ในสายตาเขาใช่ไหมอ๋อโอเค นี่ไงเล่นอย่างนี้โอเคเข้าใจวิธีเล่นแล้วโอ้โหเราเสียชีวิตแรกไปแล้วอ่ะแป๊บนึงนะขอเติมน้ำมันก่อนใช่ไหมผมไม่รู้ว่าเรียกอะไรอันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อกินแล้วเพิ่ม stamina โอ้ วิธีเพิ่มไวๆคือเพิ่มอย่างนี้เข้าใจแล้วงั้นเราก็ต้องไปปั่นนี่ก่อนปั่นเครื่องหมึกเรียกเครื่องอะไรอ่ะคนดูมีใครรู้ก็ฝากคอมเมนต์มาหน่อยนะผมไม่รู้ว่ามันเรียกเครื่องอะไรอ่ะ เครื่องอะไรไม่แน่ใจแต่ที่รู้ๆน่าจะเครื่องหมึกมั้งงั้นเราก็ผลิตไปก่อนละกันนั่งปั่นไปเรื่อยๆโอเคสถานการณ์ตอนนี้ stamina ผมกลับมาเต็มเรียบร้อยแล้วแล้วก็เหลือมีอยู่สองชีวิตแล้วก็นั่งปั่นเครื่องนี้ยาวๆนี่ไงเออแถบสีทองน่าจะเร็วขึ้นใช่ไหมน่าจะปั่นไวขึ้นงั้นเราก็จะโฟกัสสีทองแล้วกันผมก็กดน่าจะได้อยู่อุ้ยอุ้ยเจอแล้วเหรออุ้ยอุ้ยใจเย็นพี่พี่ครับพี่ครับพี่ครับปล่อยผมไปเถอะพี่แล้วเราจะซ่อนยังไงให้เนียนเราจะซ่อนยังไงให้เนียนก็ต้องเออมีมีตรงไหนเป็นที่กำบังบ้างอะตรงนี้ปุ๊บอันนี้คือพ้นแล้วใช่ไหม พ้นแล้วอ๋อโอเค วิธีซ่อนจากตัวพวกฆาตกรพวกนั้นก็คือเราต้องอยู่ตามซอกโอเคเข้าใจละคือต้องมีที่ซ่อนอย่าให้มันเห็นเราเพราะว่ามันวิ่งเร็ววิ่งเร็วเท่าเราไหมช้ากว่านิดนึงแต่แต่มันไม่มันไม่ต้องรี stamina ไงมันล่าเราได้ยาวๆอ่ะเพราะฉะนั้นเราก็ประมาทไม่ได้ค่อยๆปั่นละกันอันนี้เพิ่งชั้นแรกไงเรายังประมาทไม่ได้แม็กกี้อะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะเอาเลยว่าเคลียร์อะไรให้เรียบร้อยก่อนละกันเฮ้ย เอ้ยเรียบร้อยโอ้ยครึ่งทางแล้วใกล้ปั่นเสร็จแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวแค่ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งก็น่าจะเหมือนกับ tutorial หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจแต่ก็ใช้เวลานานพอสมควรเลยกว่าจะปั่นมาได้ขนาดนี้มีสี่เครื่องนี่เยอะนะเนี่ยสี่เครื่องใช้เวลาปั่นนานมากเลยอะนั่งปั่นก่อนโอเคเรียบร้อยเสร็จอีกเครื่องแล้วเครื่องสุดท้ายถ้าจำไม่ผิดน่าจะอยู่ฟากนู้นหรือเปล่าน่าจะใช่อุ้ยมันเฝ้าอยู่ตรงนู้นอะแล้วเราไปทางไหนได้บ้างก่อนหน้านี้ผมเห็นว่าฆาตกรมันมีสองคนนะใช่ไหม เมื่อกี้เห็นเหมือนมีอยู่สองตัวแล้วอีกตัวไปไหนแล้วอะอีกตัวไปไหนไม่รู้อะเก็บของก่อนอู้ได้ candy กดปุ๊บน่าจะกินเลยใช่ไหมอีกอันอยู่ตรงไหนวะผมจำไม่ได้แล้วอะแม่มันก็ไม่ใหญ่นะแต่เราจำไม่ได้อะสิอีกเครื่องอยู่ไหนอ๋อนี่ไงเจอแล้วอันนี้อันนี้ปะ ใช่นี้ปะนี่ไงอันนี้เรายังปั่นไม่เสร็จงั้นเราก็ปั่นให้เสร็จก่อนละกันเนี่ยใกล้หมุนเสร็จแล้วเอาหมุนหมุนหมุนเอาหมุนหมุนหมุนค่อยๆหมุนไปอ่าเรียบร้อยเช็คเช็คเลยนี่ไงโดนสีทองด้วยโอเคเพราะฉะนั้นก็เสร็จแล้วครบสี่เครื่องแล้วโอเคไปทางออกอยู่นู่นไปวิ่งวิ่งหนีเลยอุ้ยอุ้ยนี่ไงมาแล้วช่วยด้วยไปแล้วครับไปแล้วครับอย่าตามมาเลยอุ้ยปิดทันด้วยโอ้โหเหมือนไม่ได้เตรียมกันเลยโอเค I think I forget some last for ลืมอะไรอ่ะเพื่อนอ้าวว่าไงเกิดอะไรขึ้นแล้วนายคือใครเนี่ยหวัดดีพี่ทันตะวันพี่ดอกไม้แล้วกันเรียกงี้ดีกว่ามีอะไรให้เราซื้อบ้างเออร้านจะปิดในอีกหกวิซื้ออะไรดีซื้ออะไรดีแต่ไหมแต่คืออะไรไม่รู้เงินไม่พอโอเคงั้นซื้ออันนี้ก็ได้ขอบคุณสำหรับที่นายซื้อเทปนะไม่เป็นไรไม่ใช่เทปนี่หว่ามันคืออะไรเอ้าแล้วเราก็กดกินไปแล้วเรากดกินไปแล้วอ่ะไปลุยชั้นสองเลยอ๋อมันเล่นเป็นดันดานเหรอในที่โพเล่นเป็นดันดานเหรอผมคิดว่ามันเล่นคล้ายๆ Forsaken โอเคไม่เป็นไรดอกำลังจะเปิดอันนี้ลุยลุยชั้นสองเลยเหรอไม่ไม่ไม่มีพักเลยเหรอเล่นยาวๆเลยเหรอคนดูโอ้โหคือมันเล่นแบบโอ้สวยเปิดมาเจอเลยเปิดมาเจอเลยแย่แล้วว้าวเขาวิ่งเร็วกว่าผมหรือเปล่าไม่ใช่ก็ใกล้เคียงวิ่งไงให้พ้นใกล้พ้นแล้วโอเคพ้นสายตาแล้ว พ้นสายตาแล้วแต่เขาวิ่งมาทางนี้รี stamina ก่อน รี stamina ก่อนดีนะตัวละครโอ้ยโอ้ยมีอีกตัวมีอีกตัวอู้อู้อู้หนีแล้วหนีแล้วหนีแล้วมีตรงไหนบ้างโอเคหลบตรงนี้มันน่าจะไม่เห็นผมแล้วไม่เห็นแล้วใช่ไหมโอ้โหต้องปั่นคือทุกชั้นต้องทำอย่างนี้ทุกรอบเหรอปั่นปั่นไอ้เครื่องหมึกสี่ที่โอ้โห และ stamina ผมเหลือโคตรน้อยอะคนดูอ่ะปั่นไปก่อนละกันนั่งปั่นกันยาวๆอ่ะเคลียร์อะไรให้เรียบร้อยก่อนโอ้โหดูแล้วน่าจะใช้เวลานานนะเนี่ยเกมนี้นานมากๆเราเราแข่งกับเพื่อนๆกันเหรอว่าใครไปได้เออไปได้ไกลที่สุดอะแบบไปได้กี่ชั้นเหรอมันไม่ใช่เกมแนว Forsaken เหรอผมเข้าใจผิดสินะโอเคไม่เป็นไรงั้นเราก็ค่อยๆปั่นไฟไปก่อนละกันนั่งเคลียร์มาลุ้นกันดีกว่าคุณผู้ชมว่าผมจะไปได้ถึงชั้นที่เท่าไหร่อ่ะร่วมด้วยช่วยกันเชียร์ผมด้วยนะผมจะไปได้ไกลแค่ไหนก็มาดูกันดีกว่าผมเดาว่าน่าจะได้ถึงชั้นห้ามั้งไม่แน่ใจเหมือนกันนะโอเคปั่นเสร็จแล้วอีกเครื่องนึงเสร็จแล้วจ้าไปงั้นก็ไปที่ต่อไปเก็บแล้วได้เป็นหมึกเหรอหมึกคืออะไรอ่ะคนดูเป็นสกุลเงินเกมนี้ปะน่าจะใช่แป๊บนะ อ่ะตัวนั้นไม่เห็นผมงั้นผมไปไหนได้บ้างอ๋อนี่ไงมีเครื่องอยู่งั้นก็ปั่นเลยโอ้เกมนี้ชิวๆฮะถ้าฆาตกรไม่เห็นผมผมก็ชิวๆอ่ะนั่งเล่นชิวๆโอเคปั่นไปก่อนฮึบปุ๊บโอเคได้แล้ว great job นี่ไงเราก็เป็นนักเติมหมึกที่เทพเหมือนกันนี่นาเราก็เชี่ยวชาญระดับหนึ่งอะเนาะโอ้ยขึ้นเช็คบ่อยจังเช็คบ่อยจังเลยโอ้ good job good job แบบสีเทาอะเศร้าเลยไม่ได้ไม่โดนทองอะอ่ะโอเคโดนแล้วเนี่ย great job โอเคใกล้เสร็จแล้วใกล้เฮ้ยเสียงอะไรอะ เสียงอะไรอะเสียงแบบวู้เสียงเหมือนคนใช้เออ Ghost Burger ใน Forsaken เลยแป๊บนึงนะผมเก็บอันนี้ก่อนรักการรับไปไหนต่อดีอ่ะอุ้ยเดินตุ๊ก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 เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะมันหายไปไหนหมดโอ้เนี่ยเครื่องหมึกอยู่นี่โอเคงั้นก็เติมต่อแล้วกันไปเติมยาวๆ speedrun เฮ้ย เฮ้ยเพื่อนอย่าเราจะเติมใกล้เสร็จแล้วเพื่อนไม่เห็นเราใช่ไหมเออนั่นแหละตาถั่วต่อไปเอ้าเฮ้ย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 หยุดหยุดหยุดโอ้หยุดไม่ทันโอ้โดนตีเลยอ่ะผมตอนแรกผมเห็นว่าอีกไอตัวนั้นมันไม่เห็นผมไงผมก็เลยคิดว่าเมื่อกี้น่าจะไม่โดนตีปรากฏว่าอีกตัวมันเห็นผมแทนนะโอ้ยแล้วเราก็ต้องมานั่ง <laughs> แล้วเราก็เสียหัวใจฟรีไปอีกหนึ่งดวงเลยโอ้โห MaX เอ้ยเพิ่งถึงชั้นสองเพิ่งถึงชั้นสองเสียไปสองดวงและกรรมตายละเกมนี้กำลังจะบอกเลยว่าเกมนี้กล้วยกล้วยไม่กล้วยแล้วตอนนี้โอ้โหอยู่หน้าผมซะด้วยฮันแน่ตาถั่วซี่มองไม่เห็นผ่านกระจกใช่ไหมล่ะแต่อนาคตไม่แน่ผมว่ายิ่งผ่านไปหลายชั้น เอ ไอ ยิ่งฉลาดแน่เลยคนดูผมเดานะฆาตกรน่าจะยิ่งฉลาดขึ้นอ่ะหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจตอนนี้ก็นั่งปั่นปั่นไปก่อนละกันปั่นไปยาวๆอ่ะอุ้ยเฮ้ยมันเดินออกมาแล้วมันเดินออกมาแล้วถ้าเลี้ยวขวาเมื่อไหร่ผมเตรียมซิ่งมาขวาไหมมาหรือเปล่าเหมือนจะไม่มาถ้าไม่มาก็ดีแล้วเพื่อนเราใกล้เสร็จแล้วอีกนิดนึงโอเคเสร็จแล้วงั้นก็ไปอีกเครื่องนึงเครื่องสุดท้ายเครื่องสุดท้ายอยู่ตรงนู้นนะแป๊บนึงนะผมต้องเดินอ้อมไปไกลเลยอ่ะแล้วก็มีของให้เก็บตามทางด้วยอุ้ยได้ candy กินแล้วอันนี้น่าจะ stamina เพิ่มใช่ไหมเท่าที่ผมจำไม่ผิดอุ้ยมีเทปด้วยอ๋อนี่ไงสกุลเงินเกมนี้นับเป็นเทปไม่ใช่น้ำหมึกแล้วน้ำหมึกคืออะไรคนดูผมไม่แน่ใจโอเคงั้นเราก็นั่งปั่นไปก่อนละกันเคลียร์แปะเรียบร้อย great job ไปโอ้โหเรียบร้อยเสร็จแล้วครบสี่เครื่องแล้วครบสี่เครื่องแล้วไปวิ่งออกออกจากที่นี่กันเถอะเราหนีแล้วไม่อยู่แล้วชั้นสองไปแล้วจ้าวิ่ง วิ่งหนีเอาตัวรอด ไม่มีใครตามผมใช่ไหมโอเคเยี่ยมเลยงั้นก็ถึงแล้วโอเคเรียบร้อยปิดปิดเลย เรียบร้อยไปชั้นสามต่อโอ้โหเล่นยาวๆอุ้ยอะไรอะมี perk ให้เลือกด้วยเหรอผมเอาอันนี้แล้วกันเอ้าเฮ้ยเมื่อกี้ผมกดอีกอันทำไมได้อีกอันอะเอ้าเอางงเมื่อกี้ผมกำลังจะเลือกเลยยังอ่านยังไม่ทันอ่านเลยยังอ่านไม่เสร็จเลย โอ้โหอะไรอะเอาแล้วแล้วร้านค้าไม่มาแล้วเหรอเอ้า เฮ้ยเริ่มเลย เริ่มเลยเหรออะไรวะเนี่ย คืออะไรยังไม่เข้าใจ เกมนี้มันเล่นยังไงวะเนี่ยนอกจากปั่นไฟปั่นไฟแล้ววิ่งหนีฆาตกรอะหรือว่ามันมีแค่นี้นะเอาแล้วรีบปิดแล้วรีบปิดเรียบร้อยแล้วอย่างงี้เอาไงดีต้องเดินหาก่อนฆาตกรมันอยู่ไหนอะฆาตกรอยู่ไหน inventory คุณ full แล้วเออ full แล้วเหรองั้นไม่เป็นไรงั้นเราก็ speed อุ้ยมีทีวีด้วย มีทีวีด้วยอะไรอะ เกมนี้มันเหมือนนี่เลยอะเหมือนเป็นรายการการ์ตูนหนึ่งเลยใช่ปะหรือว่ายังไงอะอุ้ย เออโอเคช่างหัวทีวีก่อนละกันตอนนี้เราไปปั่นไฟต่อดีกว่าปั่นไฟตั้งสี่จุดโอ้โหแล้วผมเลื่อนเหลือมีแค่หนึ่งหัวใจแล้วไงตายชัวร์ตรงนี้ปะปั่นเอ้ยเทปเอาเทปก่อนได้ไหมอ่ะไม่ได้ด้วยอุ้ยมัน cancel อุ้ยอุ้ยแย่แล้วอุ้ยอุ้ยซ้ายขวาเลยซ้ายขวาเลยอุ้ยมันเดินเร็วมันเดินเร็วมากมันเดินเร็วมากมันเดินเร็วมากพระเจ้าจอร์จโอ้โหแย่แล้วแป๊บนึงนะเก็บเทปก่อนเทปตอนนี้หิวอุ้ยมันเห็นมันเห็นผมชัวร์แป๊บนึงแป๊บนึงกิน candy ด่วนกินขนมกินขนมแล้วอันนี้ไม่ได้เพิ่มเลือดเอาไม่ได้เพิ่มนี่เหรออันไหนอันไหนเพิ่ม stamina โอเคที่รู้ๆคืออันที่ผมมีไม่มีอันไหนเพิ่ม stamina สักอันแย่แล้วแล้วมันกินเพิ่มอะไรอ่ะ อันนี้กินเพื่ออะไรอ่ะ random อะไรสักอย่างโอ้สวยแล้วมันใกล้ถึงตัวผมแล้วผมว่าผมตายแน่โอ้โหสองตัวเลยสองตัวเลยอย่าทำหนูหนูกลัวแล้วอ่ะตาย <laughs> นี่เราเดินทางมาได้ถึงชั้นสามเองเหรอเนี่ยตายซะแล้ว <laughs> ยังเล่นไม่ถึงไหนเลยอ่ะตายแล้วเกมนี้มันเล่นไงอ่ะงง โอ้ยไปได้ถึงชั้นสามเองอ่ะผมตายแล้วอ่ะแล้วเพื่อนๆทุกคนอ่ะเดินทางไปถึงชั้นไหนกันเหรอบอกผมมาหน่อยได้ไหมครับ